เดี๋ยวเรารอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวค่ะ ฉีดสลายไขมันพร้อมยกกระชับนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ เซลินลิฟนะคะ โดยที่ตัวยาค่ะจะเข้าไปสลายไขมันพร้อมกับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน กระชับผิวด้วยนะคะ ไม่น่ากลัวนะคะ แล้วก็หลังทำเสร็จเนี่ยแทบไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะ ไม่บวมค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะ ไขมันส่วนเกินนะคะ บริเวณใบหน้าค่ะ แก้มนะคะ ที่หย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องการทำเครื่องหรือยังไม่ต้องการร้อยไหมนะคะ หมอแนะนำตัวนี้นะคะ ที่ Atitaclinic นะคะ เดี๋ยวเราลากฉากเข้ามานิดนึงนะคะ เป็นไงบ้างจ๊ะ เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่เจ็บเลย
จะเห็นว่าพอหลังจากที่เราฉีดเสร็จนะคะ หน้าข้างนี้นะคะ ไม่บวมด้วยนะคะ แล้วก็ตัวยาค่ะ ก็จะเริ่มทำงานนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่บวมเลยนะคะ หลังทำ แล้วก็ตัวยาจะออกฤทธิ์นะคะ ไม่บวมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวไปพร้อมๆกันค่ะ และที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แรงนะคะ เหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้เลยนะคะ เรามีราคาเปิดตัวราคาพิเศษให้กับสมาชิกนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาสอบถามโปรแกรมอธิตาเซลินลิฟต์ได้นะคะ ที่อทิตาคลินิกทั้งเจ็ดสาขา ราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งใบเทาเท่านั้นค่ะ เป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์สดนะคะ เห็นไหมคะ ไม่บวมหลังทำนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเดี๋ยวหน้าเนี่ยก็จะค่อยๆกระชับ firm ขึ้น ให้ตัวยาทำงานนะคะ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เดี๋ยวเรามา follow กันต่อนะคะ ทีนี้ต่อกันที่เหนียงค่ะ ใครที่มีเหนียงนะคะ ก็ดูรีวิวนี้ต่อค่ะตอนนี้นะคะ หลายคนนะคะ ก็มีปัญหานะคะ ผิวหนังหย่อนคล้อยนะคะ หน้าไม่เข้ารูปไม่กระชับค่ะ วันนี้เราจัดโปรพิเศษสวยหลักพันนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำค่ะ ไม่ได้น่ากลัวนะคะ แล้วก็หมอของเราเก่งทุกคนนะคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ นิ่งเลย หลังจากที่เราทำโปรแกรมสลายไขมันนะคะ พร้อมยกกระชับเสร็จแล้วเนี่ย ใบหน้าของคนไข้นะคะ ก็จะค่อยๆกระชับแล้วก็เข้ารูปขึ้น เห็นไหมคะ ไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ที่อทิตาคลินิกค่ะ ฝากถือกล้องให้หน่อย นี่นะจ๊ะ จะเห็นว่าหลังจากที่เราทำการปรับแต่งนะคะ โดยทั่วไปปัญหาของคนไข้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ช่วงแก้มแล้วก็ช่วงเหนียงนะคะ ที่เป็นไขมันส่วนเกิน พอเวลาที่เราทำการแก้ไขไปแล้วเนี่ย หน้าก็จะค่อยๆเข้ารูปแล้วก็กระชับขึ้น เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยมีปัญหานะคะ ยังไม่อยากร้อยไหม ไม่อยากพักฟื้น ไม่อยากหน้าบวม ไม่อยากหน้ามีรอยเขียวรอยช้ำ โดยทั่วๆไปนะคะ ก็แนะนำนะคะ โปรแกรมยกกระชับค่ะ ที่อทิตาคลินิก เป็นการฉีดเพื่อยกกระชับ คนไข้ก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยตัวยาที่เรียกว่าทันสมัยมากขึ้น เป็นการผลิตตัวยาเทคนิคใหม่ ใช้แทนการร้อยไหม ใช้แทนตัวแฟตสลายไขมัน ช่วยในเรื่องของการ lifting แล้วก็ยกกระชับ โดยที่ไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็ไม่บวม ใครที่อยากเข้ามาปรึกษาหรือว่าแก้ปัญหา มีโปรพิเศษปกติครั้งละ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์สดของเรานะคะ เหลือหนึ่งใบเทาเท่านั้นค่ะ ให้พิเศษเลยนะคะ คือหนึ่งใบเทา หนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่น เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บอะ
ไม่เจ็บเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ อทิตาคลินิก เจ็ด สาขา วันนี้เรามาไลฟ์รีวิวโปรแกรมยกกระชับ ไม่ต้องร้อยไหม ไม่ต้องใช้เครื่อง ไม่ต้องพักฟื้น ดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ ที่อทิตาคลินิก เจ็ด สาขาของเราค่ะ ทีมแพทย์ของเราเนี่ยมีประสบการณ์นะคะ สามารถฉีดยกกระชับได้ง่ายๆเลย คนไข้ก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ฝากรีวิวสวยๆ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตามคอนเซปต์ค่ะ เรามาลดราคาจัดโปรเรียกคะแนนเรียกไลฟ์ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ โปรพิเศษสำหรับสมาชิกที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ